สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ มาดูต่อนะคะ
มาแล้วจะเข้ารถ อันนั้นมาเจอเขาลูกเธอ เสื้อหมวกไว้สองพวงเลยลูกนะ
เสื้ออย่า
อ่ะ บ่เอา
ห่วย
ไป ไปเข้าโฮมทุกคน
วัยรุ่น
ไปกันเลย ไปนี่นะ จามทางขึ้นหน้านี่
น้ำกูได้เหินเนาะ
เออ มันมีน้ำอยู่ได้เหิน มันไปใส่ข้าวพอดี
มีอยู่เหือนี่
ก็บ่อยากมี
แต่เหืออื่นๆ คือแห้ง
มันเพ็งดิฉัน อันนั้นมันก็สูงเนาะ อันนี้ก็ตามเว้าพื้นท่วมก็ท่วมก่อนพันเลย ของเฮาบ่ได้ท่วม ของพันท่วม มันต่ำ อันนี้เขาเอาดินมาโพดนี่แหละ
นี่เด้ค่ะ เวลาถอนกล้าก็สูบน้ำนี่แหละคือนะ
รถจะมารถไถนะ
เออ ก็มีอยู่รถไถ
มาเข้าโฮมมันก็บ่เจอบ่วะ
มีน้ำนั่นนะ
รถไถโฮมนั่งแล้วก็ยืนอยู่นี่ บ่มายืน
มันเหนื่อยแล้วคอย
มันเหนื่อยได้บ่ บอกเก้าอี้มานำเลย
เออ เดี๋ยวตั้งมันน้อยอ่ะ นั่งปั๊บเลย ไปเลย
บ่มีเหี่ยงนา
บ่อาย
แม่นยาย
นี่ไม้เราเอาเฮาเลอะเลอะอันนี้ก็ดี เอาเลย แต่ของเฮาหมดเลย
เอาไป ไป ไป ไป
ไปยัง
ยังมา
ยังสม สมทิวทัศน์
ได้อะต่อ
มันเด้โฮมมีอยู่พุ่น
มีไปโฮม
เอ๊ะ นี่คือ ท้องก็แบบเฮียแบบนี้ มา
เฮียขี้กะติ
โอ้ มันขี้กะติท้องก็มัน
กูเว้า
มันก็บ่ฟังเอง นี่ไป
เตะ เตะไปไหมยาย
นี่มานั่งตอนเขาก่อนนี่ นี่เลย
มันจะมียางติดโซ่บ่นี่
บ่มีดอก ติดกะยาเสื้อมือ
นี่แหละเรานั่งนี่ก่อน
โอ้ย นี่ก็
นี่ นี่นั่งอันนี้ นั่งต่อ
ไปทุ่งพุ่นบ่ฮอด
เออ พี่อย่าฮอดหัน
ก็ขับรถไปเจอพุ่นออกมา ตรงนาลุงอ้วนพุ่นเลย รถก็ลงไปได้
นั่ง
นั่งลง นั่งลง นั่ง
มาจับ
ไปทางไหน
โอ้
เลียได้เหรอ เลียได้เหรอ สบายแล้ว
เข้าโฮมไปสิ ได้มันงอดโตะก้นได้ ก้นค่อยนี่แล้วก้นค่อย
ไม้ละเอาเฮาเลยนี่นะ
พักก่อน
ไปสิเลือกวัยรุ่นเสมาดอง
อันนี้เข้ากับใครบัว
ใครทูตมีน้ำเฮ้ยจริง เฮือนเดียวนี่แหละวะ คือก็คือเตออีตามนั้น เพิ่นไม่อีแม่น่ะ แถวนึงไปเนาะ ตายแล้ว ก็เลยมันเบอร์ออก เอาไทยออกแล้วขนาด
ยังว่าไทยบ่ได้ มันก็ตันไว้เฮ้อ ให้ได้น้ำมันก็ยังอยู่นี่นะ ค่อยให้มันอัด ตะกี้มันเป็นคอกิ้วอยู่นั่นนี่ อันนี้ค่อยให้มันตันเฮ้อแล้ว
มาแล้ว ตันตันแล้ว
ตันไว้ บ่เอาออกกะป้าหันซะก่อน
เออ เอาไปถือ
เออ
มันก็เข้า
ไปดันแล้วมันได้ดันตัวนี้ลง
เข้ามันก็เป็นเข้าได้แหละ
กาละตันไว้ มันน้ำมา มันก็ไข่เด้ เป็นช่องเฮ้อก็อย่างนั้น
เสียงมันบัวกันไฟขึ้น
บริษัทเขา
หาปูมือนี่ก็คนอย่างนี้
มันก็ไข่อยู่บัว
โอ้ ผมเอาใส่นี่
อ๋อ นาเราก็อยู่กับพวกนี้ดอก
ก็นาก็ซื้อนาเขาได้อุ้ยเพียงใจ เดี๋ยวอุ้ย อ๋อ ไอ้น้องมุกเขาได้แต่งเมียคือไอ้หนุ่ม
อ๋อ
150,000 ผู้ได้ลาวก็ดี
อ๋อ
แล้วก็ปลูกยาง
สงบแหละอยู่
ยางตัวเลี้ยงไก่
แต่ว่าไฟก็ฮ้อนแล้ววะ
ฮ้อนเราไอ้ไฟโซลาร์เซลล์
อ๋อ
น้ำก็น้ำแต่เลยลาวพูดเลย
โอ้ย โก้มะพร้าวเราอะ
เออ
คุณเนาะ เราก็ได้กินเลย
น้ำเราก็มีได้ขึ้นพูดเลย ถังพูดเลย
เออ
น้ำแต่ละพันเอิ้นน้ำเตอ
เก็บน้ำนั่นไว้
พันเอิ้นน้ำเตอ เขาอิดน้ำปั่นแต่เลยนะ เขาเอิ้นน้ำเตอ
เบิ่งน้ำเนาะ เบิ่งดู เบิ่งดู
ก็ผู้เดียว
อ้าว โอ้ย เราดูดออกมา
แต่ว่าน้ำใสได้
บ้านนี้ก็บ่ดูด ดูด
เนาะ เป็นตาย้าน
มันแม่นบ่ยาก คันมาดูดแล้วนี่
ฟ้าวก็อย่ามาน
เออ จะมาลกหน้าผม มันบ่ตกง่ายได้
นี่ ว่าอาทิตย์หนึ่งต้องตกห้ามื้อ มื้อนี้แล้วฝนบ่ตก ยังอีกสองมื้อ
เขาก็มาตักหัวที่จะพา ที่จะเสา
รู้ไปหาแล้วมันจะเสา ฝนบ่ฮ้อนสิพอได้
นี่เด้ โกกมาแล้วบ่ซื้อมา
โกกเลยมันเงิงก็คือมันเงิง
มาลองล้มลงล้มเบิ่งแม่ อันตัวซื้อมาก็ได้
ทางเทื่อนึงแล้วบ่อันก็ดิ
ซื้อมาก็ได้หมดเลย
มาที่หักก็ดิ จ่วยจ่วยจ่วยไป อะไรมันโงยลงพอก็ดิ
เออ จะได้ซุ่มอยู่ได้
นะก็ดิ เมื่อวานนี่ก็เอาขาหันไปหันมือซืนหันก็ดิ ไปได้แล้วขอเฮอ ขออันคือกลางหันก็ดิ ก็แซงไปน้ำ ลุกแล้ว ลุกไปน้ำก็แซงไปน้ำ เมื่อวานนี่ก็ตันขึ้น หันตัวเขาคำแซงทีนึงแล้ว
เสีย
ได้สันปกไหมสารฟ้าไว้อะ แต่เราเอาขึ้น
ได้เงินแล้วเจ้า ค่อยบอก ค่อยบอก
เจ้า ว่าคนละเจ้า
ทั้งหมดเรา
เงิน 2-3 หมื่นเขาก็ยังบ่ได้ให้เจ้าจักบาท
มันหมดแล้ว บ่ได้จักบาท เฮ้ย เจ้าจักร้อยจักพันก็บ่ได้
เอาไว้เฮ็ดเด้อ
เออ ป้าไว้เนี่ย บาทบุญ
<laughs> สองโดดน้ำนะสอง แล้วมันย่าน ค่อยกันย่าน มาดูน้ำ แต่ว่าน้ำมันใสดีนะนี่เนาะ ส่องแสง เออ ส่องแสง เย็นอยู่ได้นะ โอ้ สองมาเบิ่งแม่ข้างล่างสอง โอ้ยมันกระตื้นพูนตื้นข้างกลางๆบอมันทางนี้มันตื้นอยู่ตอนเขาลงไปแรกๆนะดูมันลึกบงน้ำมัน
บ่ตื้นเลย
แต่ว่าน้ำมันใสใสเนาะ น้ำใสเนาะ
ใส่เลย
น้ำบกขุ่น
บ่มีควายลงมาเล่นเลย
เออ ดูนะซาก็ดี ซาใหญ่
ตะกี้พันเลี้ยงควาย
เออ แต่ว่าบงมีควายมาเล่นน้ำบงนี่มันซื่อ
ลงพุตะกี้
ฮะ
มันลงห้องนี้ตะกี้มันลง
น้ำใสใสพี่น้องเอ้ย
ล่วงเลย
ซาเหยื่อขนาด สูบอยู่ประมาณเท่านานึงก็ยังบดลดดอกเลย
ย่านไปย่านตะไคร้
มาบ่มีควายดอกบ้านเฮาเอาเป็นตะมีอยู่ซ่องเอ้ยขนาดดำคุ้มอยู่นะ
ก็เลย
ฮันเด้ฮันเด้ ฮันนะเห็นอยู่ดำดำหัน ฮันนะฮันนะ ฮันนะดำดำฮันนะ เห็นอยู่ เป็นตาจินตนาการว่าแม้นอยู่ฮันเนาะ ฮันนะเห็นอยู่ดำดำยาวๆหัน บ่แม่นงูซะสอง
เดี๋ยวมาไปเลยมันเป็นตามีแล้วบ่นี่ก็เป็นตามี
ว้ายสร้างว้าวแล้วบัดนี้ แม่
จะได้กัน
สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ